สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องปายทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวเอกก็ เว้าไทยนะครับ โอ้โห มาฮอดงานแล้วครับ บ้านนาตุนเนาะ ผมส่งอ้ายกานต์ชัยกับเงาะไปหั้นนะครับ แล้วก็เลย อันเพิ่นบอกว่าให้ขี่ออกมาทางนี้ มันจะฮอดบ้านผมไวกว่า บ้านนี้มาเห็นทุ่งนา เขางามเนาะ บ้านผมมันตะโปดออกแค่นี้ ผมตะแดด หน้าผมก็อยู่ ทางรถแดง อันนี้เขาก็จะไปออกแถว บ้านทับบ้านโคก อู้ พี่น้องเบิ่งน้ำไหลนะครับ ปลามันสิขวดหน้า ปลามันสิท่อเด้ รับยามใส่คนก่อนนะ ฝากมีรถมาด้วย ใส่นี่ น้ำไหล ทุกสารทิศเลย เป็นอุโมงค์คลอง อุ้ย น้ำท่อ ใส่เบ็ดนี่ก็ถือดี เขียดตับเลยแล้วนี่ เขียดเนี่ยกับปู เพื่อแต่เอาเบ็ดมาใส่แต่มื้อแลง <laughs> คือบ่ว่างจักมื้อเนี่ยสิมาใส่เบ็ดทางนี้ เบิ่งคักๆ ก่อน นี่เพิ่นใส่ผ้าด่าง โอ้ อุดท่อเลยตัวนี้ ถืกอยู่บ่ เบิ่งก่อน อยากฮู้ อยากเห็น เอ้ย งู ถืกงูพี่น้อง ว่าแล้ว ต้องมีทีเด็ด บักหลายตัวเลย <laughs> มีงูเป็นกอบเลย พี่ โอ้ย มาหลายแท้ พูด ว้าย มาแล้ว ต้องมีทีเด็ด งูกินปลา ไอ้จานใส่หลุม ให้ปลาติด ปลาบืน โอ้ คันปลาบืนมันก็สิลงนี่เนาะ บืนมาลงหลุมก็สิ เดี๋ยว เบิ่งก่อน สงสัยไหม มีงูอีกบ่ โอ้ อันนี้มีปลา ปลาดุก มีปลาดุกตัวหนึ่ง ดุกดิกดุกดิก ปลาดุกตัวหนึ่งใหญ่เติบ โอ้ยเพิ่นขึ้นกัน <laughs> เห็นบรรยากาศอดใจบ่ไหวครับอยากเบิ่ง บ่ได้เห็นบรรยากาศหน้าหนาวโดนละได้ ปลาลงปลาขึ้นหน้าหนาว เบิ่งนี่ก่อน ปลายฝนต้นหนาวคันปลาลงน่ะม่วนๆเลยพี่น้อง อยากเบิ่ง ตีนบ่ งูอีกบ่ อันนี้บ่มีเพิ่นก็สิยามไปยามมื้อเช้านะ ทางนั้นมีปลาดุก ทางนั้นมีปลาดุก หนึ่งตัว ไปเบิ่งทางนี้ เห็นหลายด่างอยู่ จอมโจรลักยามไส้ครับ ยามเบิ่งซื่อดอกบ่เอา อย่าเบิ่งบรรยากาศอุ้ย เท่าตัวนี้คือเขียวดีแท้ ผู้ใส่เบ็ดนี่ถือดีเลยผมว่า อยากลงเล่นน้ำไหลๆนี่ครับน้ำไหลมาอุ้ย บรรยากาศ น้ำไหลน้ำไหล เห็นบ่ได้ตัว อยากหูอยากเห็น นี่เป็นร่องเหมือง ลึกบ่นี่ ลึกบ่นี่ ว้ายลึกตัวนี้ เอ้าเดี๋ยวมาลุยแล้วมันเอาม่วนดี <laughs> สายลุย ให้เล่นน้ำไหลแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดนี่ถือดีปะยัง เดี๋ยวจังสิ มันสิมาถาลง ม่วนไปเลยผมบัดนี้ ม่วนเสย ลุยขี้ตมยามหนาว ไปเบิ่งหม่องต่อไปหามีหม่อง งามๆอู้อันนี้ก็ไหลลงท่อ ไปพี่น้องไปต่อกัน มาทางนี้ครับโอ้ทุ่งนาบ้านผม บ่เป็นบ้านผมดอก แต่มันจะ ทุ่งเดียวกันนี่แหละเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย รถเกี่ยวลงแล้ว เตรียมคนเขาไปขายแล้ว เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปทางบ้านทับ เลี้ยวแล้ว ทุ่งบ้านผมสิเป็นแดนเนี่ย ข้ามทางลาดยางไปนะครับ เขาเหลือง เหลือง เหลือง เป็นทุ่ง 4-5 มื้อเปลี่ยนเปลี่ยน คนเขาไปขายแล้ว ตำบลทับใหญ่ มองป้ายพอดี <laughs> ทางสิคือทางลงไปหน้านี่แหละ แต่มันเป็นคนทางลูกรังไปหน่อยๆ ทางลูกรังไปหน่อยก็เป็นคอนกรีตแล้ว ก็เข้าฮอดงานแล้ว ตะปุเขาเอิ้นแถวนี้ ทุ่งนาตะปุ ครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำต่อครับ หน้าพื้นนี่ก็มีแต่ข้าวนกแท้ ทางนี้ครับ โอ้ย มองเป็นก้อนเลยครับ ลมก็มี กำลังเริ่มลม หนักห่วงมัน ลมแล้วครับทางนี้ โอ้ เขา ท่งใหญ่เลยครับ ท่งระหว่างบ้านผมกับบ้านงานนี่ ท่งใหญ่หากันเลย ใหญ่อีหลีเลย เฮาก็สิเข้าบ้านทับ เข้าบ้านทับ ไปบ้านจาน บ้านจานแล้วไปบ้านละเพิ่น โอ้ มีร้านขายเนื้อ ร้านขายกล้วย บ้านจานไปบ้านละเพิ่น บ้านละเพิ่น บ้านหนองเข่ง บ้านหนองเข่ง บ้านผมนะครับ เอาครับพี่น้อง กะสิขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ ส่งอ้ายกรรชัยมาไว้อยู่งานแล้ว เราจะไปถ่ายคลิป ชวนลาวมาลาวก็บ่มานะครับ โอเค ขออนุญาตจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเจอกันบ้านนาตุน บ้านนาตุน รัตนบุรีนะครับ ตำบลไผ่แม่นบ่ ตรงนั้นนะครับ ลาไปก่อนครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ